สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะ คลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมขามาแนะนำนะคะ รถ CARGOBOX นะคะ คุณผู้ชมใครที่หานะคะสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ เป็น Toyota REVO นะคะ หัวเดียวนะคะ สองจุดสี่ ตัว Entry เนาะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตู้ทึบเกียร์ธรรมดา ปี สองพันยี่สิบ เป็น CARGOBOX นะคะ คุณผู้ชม อันนี้ข้างในนะคะ สวยมากสูงมากนะคะ คันนี้นะ ใครที่หารถนะคะไว้ใช้นะคะทำมาหากินได้เลยนะคะ รถพร้อมใช้เลยนะคะคุณผู้ชม สองจุดสี่ ตัว Entry นะสำหรับคันนี้นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวให้คุณผู้ชมมาดู นี่เลย นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเบาะเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะคุณผู้ชม ใหม่มากนะคะ ปี สองพันยี่สิบ Airbag เอ บี เอส นะคะ นี่เลยคุณผู้ชม สวยมากนะคะ นี้ นี่ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมมาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่เลย อ่า นี่นะคะคุณผู้ชมสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ รถวิ่งใหม่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน โลนะคะคุณผู้ชม จอเขาตัวนี้นะคะ เป็นจอ ดี วี ดี นะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะเขาเนาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะคุณผู้ชมสีเทานะ สวยมากอันนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะคุณผู้ชม รถพร้อมใช้งานนะคะคุณผู้ชมค่ะ มาดูนะคะ นี่เลยอันนี้ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้นะ ใส่โช้คมาให้เรียบร้อยเป็นเครื่อง สองพันสี่ นะคะคุณผู้ชม เครื่อง สองพันสี่ รถเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้ตัว Entry เนาะ นี่เลย เกียร์ธรรมดาสำหรับใครนะคะที่หารถนะคะ ตู้ทึบนะคะ ไว้ใช้งานหัวเดียวนะคะ เป็นตู้ CARGOBOX อย่างดีนะคะคุณผู้ชมปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้นะคะคุณผู้ชมราคานะคะจะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถที่ร้านได้ทุกวันเลยนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะ คุณเมธีนะคุณผู้ชม หรือว่าลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะมาหาเราไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ปัญหาเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่เลย ฟรีทั้งค่าจัดฟรีทั้งค่าบริการนะคะ ฝากไว้ด้วยนะตู้ CARGOBOX นะคะ เครื่อง สองพันสี่ คันนี้พร้อมใช้งานนะคะ ราคาพิเศษมากเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ